ก็จะเอาใส่เลย เอาใส่ โอเค ขอบคุณนะ
ไม่เจ็บอะไรอ่ะ
พ่อเจ็บ โอ้ยเจ็บ ค่อยๆลูบนะครับ พ่อจะได้หายไง จะได้ไปทำงานน่ะ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ ลูบเบาๆสิ นวดด้วย
ทำไมมันไม่ขึ้นไฟ
เก่งจังเลย ลูกใครเนี่ย
ลูกพ่อไง
รู้ก็ลูกพ่อไง
ลูกใครอะลูกพ่อ
ลูกพ่อไง ใช่ก็หนูเป็นลูกพ่อไงก็ต้องดูแลพ่อสิ
สบายไหม
สบาย ขอบคุณนะครับ
ไม่เดินไม่ดู
เอาทาอีกเอายาใส่อีกสิลูก
มันร้อน
มันเย็น มันเย็นครับ มันเย็นไม่ใช่มันร้อน มันเย็น
พ่อหาย
เนี่ยพ่อจะได้หายไงพ่อจะได้ไปทำงาน
จะเรียกทำงาน
ถ้างั้นพ่อเดินไม่ได้นะเนี่ย อ่ะพอแล้วรูปคราวนี้รูป โอ้ยสบายมากเลย
พาไป
สบายครับ
เลยไปเลย
มันเลอะกว่ามันเลอะอ่ะรูปให้ยามันซึม ค่อยๆลูบเบาๆครับ โอเค หนูทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลย เป่าด้วย เป่าด้วย <laughs> พ่อไม่ให้ขึ้นเวทีอีกเลย เข้าใจไหม เต้นเหมือนแม่แอนอ่ะ แม่แอนพาหนูร้องเพลงพาหนูเต้นใช่ไหมลูก หนูต้องเต้นให้ได้นะ
รถเอียงก่อนมันบอก
อะไรก่อน
มันบอก
ไม่งั้นรถมันเอียง
ประมาณวิ่งมาเศร้า
วันนี้มีสปอนเซอร์ แล้วก็ผมก็เข้าหลังเวทีค่ำด้วยนะครับ เพราะว่าขายของใน TikTok แต่ก็ขายได้แป๊บเดียว เพราะว่าทั้งเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งเรื่องบริษัท ทั้งเรื่องสปอนเซอร์จะมาวันนี้ทั้งอธิบดีด้วย ทีนี้ผมก็เลยรีบมาพอรีบมาเสร็จก็มาต้อนรับสปอนเซอร์ ปีหน้าจัดเลยสปอนเซอร์เฮา10 โต 10 โตแต่ว่าคือเฮากับลงทุนนี่มันเฮ็ดที่สุดล่ะ ชุดแดนเซอร์เฮาลงทุนบ่อั้นเลย มีผู้ลงทุนให้เฮาแล้ว สปอนเซอร์นะครับก็จะเป็นแบรนด์ใหญ่ แบรนด์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์มหาชน
อันนี้คือตัวอันนี้เพิ่นไอ้อาเพิ่นสิอยู่ฮอดปีหน้าเพิ่นจะสั่งกระบะมาอีกใหญ่
ยากันยุง อาร์ต ยากันยุงอาร์ตมาแล้ว ไม่ใช่คุณเขายะเยือกเนี่ยหัวหน้ากับลูกน้องพนะอาร์ต อาร์ตแล้วว่าเธอมาใส่ชุดไหนไอ้แล้วว่าไอ้กับเธอมากัน
เอาคันมากกันอัน สิดีใจสิได้กันกับอรดีจีเนาะโอ้ยบอกไปตัวที
เนี่ย
เจ้าก็ว่าคันบ่มักสิอยู่นำกันติ
บอ อันมันทางเทียมันมีคนวิปริตมันธรรมดามันหลากหลายเนาะคนแต่ละคนนานาจิตตังแม่นบ่นานาจิตตังพูดสิ นานาจิตตัง
มาติกัน
นานาจิตตัง
มาติกัน
คน
คุณ
มีหลายรูปแบบ
เนี่ยดูแบบ
หลายคน
คุณ
หลายความคิด
ไหนคำชี้
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
น้องพลอยโอเค
ตั้งไฟโอเค
หนูต้องเรียนรู้นะลูกนะหนูอยู่กับโซเชียลเนี่ย หนูโตขึ้นมาหนูอยู่กับโซเชียลเนี่ยหนูต้องเข้าใจนะว่า โซเชียลมัน
เดี๋ยวจังหูว่า
มีหลายมุมหลายด้านนะหนูต้องทำความเข้าใจหนูต้องอยู่กับมันให้ได้นะลูกนะ
โอ้
โอเคไหม โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ
หนูต้องอยู่กับมันให้ได้โซเชียลเนี่ย
เออ
อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อไปร้องเพลงก่อนนะครับ ไปร้องเพลงก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนลูก น้องพลอยเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเดี๋ยวน้องพลอยโป
พ่อ ที่พ่อก่อนนะคะ
๊ ครับจุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ
บาย